สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้กับผมแหล่ศักดิ์เมืองบุรีรัมย์ครับจะพาพี่น้อง อ่าไปทำบุญไหว้พระนำกันครับพี่น้องครับ ที่ วัดหงษ์หรือว่าวัดพระเจ้าใหญ่ อำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับตั้งอยู่ที่ตำบล มะเฟืองครับอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ครับมื้อนี้อ่าเดินทางออกจาก บ้านครับที่อำเภอบันดาลเนาะขับรถไปเองครับพี่น้องครับ อ่ามุ่งหน้าสู่อำเภอพุทไธสงนั่นเองครับ อันนี้บึงครับก่อนที่สิเข้าตัวอำเภอครับพี่น้องครับเป็นบึงขนาดใหญ่เลยทีเดียวเนาะ อ่า ก็เลยจอดรถอ่าถ่ายรูปเซลฟีแหน่จักหน่อยซั่นดอกหว่าครับอ่าชื่อว่า อ่าบึงสระบัวครับพี่น้องครับอ่าวิวงามงามครับพี่น้องครับ อ่านี่ก็เดินทางต่อกลับมาถึง อ่านี่ล่ะครับพี่น้องวัดหงส์ครับ บ้านศรีสะแรดครับตำบลมะเฟืองอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ครับเข้าไปข้างด้านในครับจะมีอ่าโรงเรียนวัดนั่นเองครับโรงเรียน อ่าวัดแล้วก็จะเป็น อ่าวัดครับพี่น้องครับวัดหงส์วัดหงส์นี่เป็นวัดที่ อ่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากๆครับพี่น้องครับอ่าขึ้นชื่อเลยทีเดียวเนาะสำหรับพี่น้องอ่าอยากจะ ขอโชคขอลาภขอพรแนวใดก็อ่าเพิ่นว่า วัดนี้อ่า ผู้ใดมาขอเนี่ย อาจสิได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อพี่น้องเด้ออ่าผู้ลางคนบ่มีลูกบ่มีเต้าครับหรือว่า อยากสิร่ำสิรวยมีเงินมีทองครับพี่น้องครับหรือว่ามาบนบานอิหยังต่างๆนี่ครับมักจะประสบความสำเร็จครับพี่น้องครับเรื่องอ่ารายละเอียดต่างๆนั่นอ่ะผมก็สิบ่ได้นำเสนอละเอียดปานใดครับพี่น้องครับอ่าจังหวัดอ่าวัดพระเจ้าใหญ่นี่ก็อ่าบอกได้เลยว่าอ่าศักดิ์สิทธิ์มากๆครับพี่น้องถ้า อ่าผู้ใดยังบ่เคยมาก็มาเด้อพี่น้องเด้ออ่า วัดสวยงามมากๆครับพี่น้องครับ อันมื้อนี้มาวันธรรมดาก็เลยสิบ่ค่อยเห็น อ่าผู้ที่มาร่วมทำบุญหลายปานใดครับพี่น้องครับรู้สึกว่าสิบางตาแหน่จักหน่อยเนาะ ครับอันนี้ก็เลยโล่งๆครับพี่น้องครับ อ่าก็เลยถือโอกาสถ่ายภาพมาให้พี่น้องได้ชมกันเนาะ เข้าไปด้านในครับพี่น้องครับเอ่ออันนี้เป็นพระอุโบสถอุโบสถของอ่าพระเจ้าใหญ่ อ่านั่นเองครับพี่น้องครับ พระเจ้าใหญ่นี่เป็นพระ ปางมารวิชัยครับพี่น้องครับหรือว่าปางสะดุ้งมารนั่นเองครับเป็นพระที่สวยงามมากๆเป็นพระโบราณโบราณตั้งแต่ หลายร้อยปีมาแล้วครับพี่น้องครับ อ่ามีตำนานมาอยู่เนาะแต่ว่าผมก็อ่าบ่ได้มาเล่าในตรงนี้ครับเพราะว่า อ่าทำคลิปในค่อนข้างเวลาจำกัดครับพี่น้องครับก็รวบรัดตัดตอนครับอ่าถ่ายเอาส่ำใดส่ำหนึ่งเนาะมาให้พี่น้องได้ชมกันครับพี่น้องครับอ่าคันแม่นว่าพี่น้องอยากจะไปเที่ยวหรือว่าไปทำบุญจั่งใดก็อ่า ไปได้เด้อพี่น้องเด้อครับก็สิมีงานประจำปีทุกๆปีครับพี่น้องครับ